สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ chapter ที่ เจ็ด part ที่ สอง นะคะ ใน part นี้เนี่ยเราจะเรียนรู้วิธีการเปิดและปิด Switch U S B Relay ค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ เราจะเรียนรู้วิธีการใช้งาน U S B Relay บน EduPico แต่ที่สำคัญกว่านั้นเลยเนี่ยคือการทำความเข้าใจว่า Relay ทำงานยังไงค่ะ Relay นะคะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเชิงกลที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ที่ควบคุมโดยใช้สัญญาณไฟฟ้าค่ะ Relay นะคะจะช่วยให้วงจรไฟฟ้ากำลังต่ำควบคุมวงจรไฟฟ้ากำลังสูงได้ค่ะทำให้ Relay นะคะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการใช้งานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เราจะใช้ EduPico เพื่อควบคุมการเปิดและปิดของ Relay ซึ่งจะควบคุมการเปิดและปิดของแท่งไฟ L E D U S B ค่ะ ที่เชื่อมต่อกับ U S B port โดยโปรแกรมนะคะจะเริ่มต้นด้วยการแจ้งให้ผู้ใช้ป้อนค่าใดค่าหนึ่งค่ะ เพื่อเปิดหรือปิดใน Console Shell เพื่อควบคุมการเปิดปิดของ Relay U S B ค่ะ หาก Input เป็นค่าเท่ากับ หนึ่ง Relay U S B จะเปิดขึ้น และถ้าคุณสังเกตเห็นไฟแสดงสถานะของ Relay ที่ถัดจากพอร์ต U S B จะสว่างขึ้นเพื่อระบุว่า Relay นั้นเปิดอยู่ หาก Input เป็น ศูนย์ Relay U S B จะปิดค่ะ เชื่อมต่อแท่งไฟ L E D U S B เข้ากับ Relay U S B เพื่อทำการทดสอบฟังก์ชันการใช้งานของ Relay U S B ค่ะ เริ่มต้นด้วยการเขียนโค้ดสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ บรรทัดที่ เจ็ด ค่ะ แจ้งผู้ใช้ให้ป้อน หนึ่ง หรือ ศูนย์ เพื่อเปิดปิด Relay U S B โดยใช้ฟังก์ชัน input ที่ Console Shell ค่ะ โดย Console Shell นะคะจะแสดงข้อความ your choice เพื่อรอรับ input จากผู้ใช้ค่ะ ซึ่ง input จะถูกเก็บไว้ในตัวแปร user input เป็นแบบ string นะคะ บรรทัดที่ แปด ค่ะ แปลง input ของผู้ใช้ให้อยู่ในรูป integer โดยใช้ int user input และจัดเก็บผลลัพธ์ในตัวแปร state บรรทัดที่ สิบถึงสิบสอง นะคะ ถ้า state เป็น ศูนย์ ข้อความจะแสดงบน console shell ว่า relay off และค่า relay value จะถูกตั้งเป็น false เพื่อปิด relay ค่ะ บรรทัดที่ สิบสามถึงสิบห้า นะคะ ถ้า state เป็น หนึ่ง relay on จะแสดงบน console shell และค่า relay value จะถูกตั้งเป็น true เพื่อเปิด relay ค่ะ บรรทัดที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด หากสถานะไม่เป็น ศูนย์ หรือ หนึ่ง จะแสดงข้อความ input ไม่ถูกต้อง โปรดป้อน ศูนย์ สำหรับปิด หรือ หนึ่ง สำหรับเปิด มารันโค้ดและลองโปรแกรมนี้ด้วยกันค่ะ Relay นะคะจะมีวงจร สอง วงจรในตัวค่ะ คือวงจรหลักและวงจรรอง วงจรหลักนะคะจะรับสัญญาณจากภายนอกเป็นหลัก ซึ่งควบคุมการเปิดและปิดการทำงานของ Relay ค่ะ ในกรณีนี้นะคะจะเชื่อมต่อกับ EduPico ที่ จี พี ยี่สิบสอง ค่ะ วงจรรองนะคะจะเชื่อมต่อกับโหลดหรือส่วนประกอบที่เป็น Output ในกรณีนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อกับพอร์ต U S B ซึ่งเชื่อมต่อกับ L E D U S B ค่ะ เมื่อกระแสนะคะไหลผ่านขดลวดรีเลย์นะคะจะสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ดึงดูด contactor แบบเคลื่อนย้ายได้ ซึ่งจะเชื่อมต่อและทำให้วงจรสมบูรณ์ในด้านวงจรรองค่ะ ทำได้ดีมากนะคะใน part ที่ สอง ของ chapter ที่ เจ็ด ในวิดีโอหน้าเราจะมาทำการสร้างห้องเรียนอัจฉริยะ ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ